นั่นมันภาษาเราแล้วพี่ทองอ่ะคนโบนี่ไอ้ลูกหนาวมั่งอะจำพลือนี่ <laughs> แหมพี่เก่งในด้านภาษาก็พูดกันแบบนั้นนะเนาะ คราวนี้ผมมาแอบฟังท่านอาจารย์คุยอยู่กับศิษย์ ว่าโลกมนุษย์เราพัฒนาทางวัตถุอย่างเดียวไม่เพียงพอมันต้องพัฒนาในด้านธรรมะด้วยก็อยากจะนมัสการถามว่า ถ้ากระผมมาศึกษาธรรมะและนำไปสู่ชาติบ้านเมืองโอ้เป็นสิ่งที่ดีเลิศลูก ที่ท่านในเมืองใดเมื่อประชาชนคาดเรื่องธรรมะไม่รู้ในตรงนี้ธรรมะเป็นสิ่งคุ้มครองโลกลูกเออ นั้น ผมมาไม่ผิดแล้วสิครับหลวงพ่อ ไม่ผิดแล้วแหละลูกไม่ผิดแล้วแหละลูกเออ ชมกันดีแล้วแหละลูกเออ ให้อายุเหยียบแอดแล้วลูกเออ ลองเรื่องทิพย์จะได้ไปพบคนดีได้สักทีอย่าให้เกมอย่าตามหับอยู่ลูกเออ เคนี้ตื้อกริดนะลูกเอ้ย ฟังเรื่องไอ้ดีแต่ว่าเนียนเป็นเวลาของเคนะน้ำท่วมนะกูจะไปอ่างทองนครสวรรค์จะไปอุทัยธานีสิงห์บุรีกูสามารถไปได้ตั้งริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะ <laughs> บทท่านถึงน้ำนะเด็กมันตีหัวผัดเพชรใช่ไหมอ๋อ องค์ชายมีเวลามาสักเท่าใดลูกการศึกษาธรรมะ เสด็จพ่อทรงอนุญาตเวลาไว้หนึ่งปีครับหลวงพ่อออตาหนึ่งปีพอดีลูกเออพอเกิดลูกเออพอเกิด ตอนนี้ประชนมายุก็องค์ชายดีเท่าใดแล้วลูก ถ้าคิดถึงปีนี้เหรอครับนั่นแหละลูกเย็บแปดเย็บแปดเย็บแปด ไม่ตึงเย็บแปด เจ้าสิบอก ลูกเจ้าลูกได้ก็เรียนดีเย็บแอดไปกันเท่าใดอะลูกถ้าคิดถึงปีนี้ ยี่สิบเอ็ดครับหลวงพ่อผางเข้าแล้ว คุณครูนั้นอายุสิบแปดโลกนั้นอายุเจ็ดแปดเออคุณครูนั้นอายุสิบแปดโลกที่นั้น พี่แก้วนี่แกเป็นคนแบบไหนนักที่ไม่รู้ ในวัดนี่ลูกองค์ชายต้องทำความข้าวพระทัยเสียก่อนทำไมครับหลวงพ่อ ศิษย์พ่อนี่ลูกเออหรือผู้อาศัยวัดคนชั่วมีคนดีก็ยัง ลูกหมาลูกแมวเจ้าของไม่เลี้ยงเอาทิ้งวัด สังเกตนะลูก คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยก็ต้องมาอาศัยวัดธรรมะก็อยู่ในวัด เพราะฉะนั้นองค์ชายมานำธรรมะกลับไปลูกนั่นอย่ายิบเอาพี่ ผมเข้าใจกับหลวงพ่อนั่นแหละ แต่ดีนะพี่ยังอย่าไปกี่ตัวนี่ <laughs> แค่นี้เอาเลยตาเช่นนั้นก็องค์ชาย ผักพ่อเสียก่อน นี่ทุกคนนี่สามารถจะให้ธรรมะกับองค์ชายได้ทุกคน หากเข้าไปลูกเอื้องทิพย์ พอจะให้ครูเอื้องทิพย์สอนก่อนสักหกเดือนครูเอื้องทิพย์เนี่ยลูกศิษย์พอข้างล่าง โอ้ดีดีครับหลวงพ่อผมไม่ต้องรบกวนท่านอาจารย์มากสิ่งใดที่เอ่อจะสอนก็ผมยินดีจะน้อมรับครับนั่นเลยลูก หากเข้าไปลูกเข้าไปออกเดือนแรกนี่เอาให้หมดเรียกก่อนลูกน่าจะครูเอื้องทิพย์นะ ผมสัญญาว่าเอาหมดครับไม่เหลืออะไรเลยครับ เว้นไว้แมวสักยุมเวอร์ หากเข้าไปลูกเข้าไปนำองค์ชายอาจได้ไปหาความคุ้นเคยในพื้นที่เสียก่อนแล้วก็คอยเริ่มเรียนลูกนะ เข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะคะเข้าไปเลยลูกเข้าไปเข้าไปเลยไป มุมแดงขึ้นสู่เวทีแล้ว โอ้แล้วไม่ว่าจอมรอยจังนี่เธอเข้ามานั่ง อ๋อนั้นไม่ว่ายอก่อนไว้ เรายินดีจะถวายในด้าน ไม่ว่าการศึกษา มาศึกษาตำนำตั้ง แสงสว่างกับพระราชาประชา อ๋อได้รู้ธรรมไว้นำตาง กราบถวายบังคมเพคะองค์ชายเอออย่าเรียกผมว่าองค์ชายเลยนะครับขอให้เรียกผมว่าศิษย์คมสันและผมจะเรียกเอ่อ ว่าเป็นครูผู้ให้วิชาความรู้ นะครับเดี๋ยวจะเรียกว่าองค์ชายจะมีความเกรงอกเกรงใจไอ้นั่นก็ถูกไอ้ลูก คือสิ่งที่เราไม่รู้เราต้องถามผู้รู้ครับเรียกผมว่าศิษย์คมสันนะครับคุณครูที่รักและเคารพ จ้า ตั้งใจศึกษานะจ๊ะศิษย์ที่รัก ขอให้ได้ครูที่ดีอย่างนี้ต้องสำเร็จในเร็ววันนี้นะครับคุณครูที่รักค่ะศิษย์ที่รักอาจารย์ก็บอกถ้าว่าไม่ปลอมรองอบหน้าก็ได้เนี่ยอาจารย์ นั่นมันพรื้วกูดึบรับดึบนับแต่มดนี่มันแก่ออกงักเลยแหละแกนี่ อาพาองค์ชายไปพักลูกนะได้คุ้นเคยในพื้นที่เชิญเสด็จทางนี้นะคะ จะได้ไปหาความคุ้นเคยในพื้นที่ของสำนัก ครับขอบคุณมากครับครูอาจารย์ครับผมขออนุญาตไปหาความคุ้นเคยในพื้นที่นะครับเชิญได้ได้ลูกแล้วคอยมาว่ากันเรื่องการเรียนลูกนะพักผ่อนในให้เหน็ดเหนื่อยในการเดินทาง กราบนมัสการครับเออไปแล้วไปหาความคุ้นเคยลูกเออ ไปแล้วลูกเออเคยให้คุณไปแล้วลูกแล้วอุบัติ อาจารย์ครับประวัติควรจะมีครูฝ่ายการปกครองสักคน เพราะว่านี่มันอาจจะเกิดโลกวัฏจาปากลูกตีเตียนลูกเพราะผู้หญิงผู้ชายก็อยากว่าเรียนกันแต่กลางวันกลางคืนนี่ ผมก็เสนอตัวเป็นครูฝ่ายปกครองอาจารย์ อ่าดีแล้วลูกเออนายทองเออเออนะให้อยู่ในระเบียบวินัยลูกนะเราไม่ใช้ไม่เชื่อแต่เรากันดีว่าแกครับครับครับถ้าใครฝืนระเบียบอาจารย์ผมลงโทษได้อ่าเอาแล้วจันหมอบอำนาจ ชัดเจนแล้วใช่ไหมเพื่อน คุณจะเอาไปรุนไปเข็นมั่งก็ได้แต่ดอกแจมันอยู่ที่เราเสียแล้ว ท่านี้นายแก้วกับนายเดียกลูกช่วยดูแลองค์ชายด้วยลูกนะข้าวปลาอาหารปูซาป้าตรงกับอาจารย์ไม่ต้องเป็นห่วงผมกับเรียกจัดการเองเออดีขอบใจลูก ไอ้น้องเมียว่าจังไรมานี้ ขณะนี้ทองเอาดอกแจไปเสียแล้ว ถ้าเราจะเอามาขี่ต้องต่อสายตรงแล้วรุนท็อกแม่นแล้ว มันจอดอยู่ไหน อ๋อไม่ว่าพักอยู่ณสถานที่นี้ จอดตัวไหนอะจอดอยู่ อ๋อมีแต่ความสบาย ลงใจได้ต้องศึกษาที่อยู่กับตามตาฤาษี พระองค์ทรงพำนัก ปักวัดว่าพระโยคีแล้วตั้งสักที องค์พระกุมาร ออกกระผมบริการฟูฟ้า เป็นสัจธรรมความจริงครับพี่ น้องครับ โลกมนุษย์เราจะพัฒนาแต่ในด้านของ วัตถุอย่างเดียวย่อมไม่เพียงพอ ความผาสุกอันยั่งยืนมันเกิดขึ้นไม่ได้ ต้องพัฒนาในด้านธรรมะควบคู่กันไปด้วย องค์ชาย คมสันตัดสินพระทัยศึกษาธรรมะอยู่กับพระอาจารย์ที่สำนักวัดทุ่งทรายทอง พี่น้องประชาชนในนครอโยธยาจะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร สวรรค์จะบัญชาฟ้าจะบันดาลว่าอย่างไรพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยาย ณสถานที่ตรงนี้คือดินแดนของพระมหานคร สองแคว องค์ราชารุณราชพระแม่เจ้าสะอาดวิมล พร้อมด้วยองค์พระธิดาไหมทองได้ร่วมกันบริหารอยู่ในดินแดนนครสองแคว วันนี้เป็นวันนั้นสำคัญยิ่งนัก องค์หญิงไหมทองมีพระชนมายุครบสิบแปดพระชนษา จะต้องประกอบราชประเพณีอันสำคัญจะด้วยเรื่องใดและมีขั้นตอนเป็นอย่างไร ให้พี่น้องทำความเข้าใจจากนิยายครับ เราถือว่าวัฒนธรรมหนุ่ยนาคือของตีลำคา ทุกคนต้องรวมกันรักษาไว้แล้วสืบต่อใต้ยังเยาวชน นี่ไม่ว่าคนรุ่นหลัง ตินต้านใดเมืองในเมื่อผู้ลักผู้ใหญ่ ใจไม่รู้รักประเพณีสิ่งดีๆยอมยับพัง อนุชนคนรุ่นหลังไม่มีหวังดีเข้าใจ ด้วยนาครอุเจนี ว่าด้วยการมีครูหน่อยนู่ต้องเสี่ยงตาย ประเพณีกำหนดไว้ พอไม่รู้ว่าพบชายคนไหน เมื่ออายุครบสิบแปดปีเธอต้องทำพิธี หนุ่ยนาเสียงมาลัยเมื่อใจได้เป็นเจ้าของ ทุกกฎกติกาแล้วได้ครองวัง ออไม้ว่ามาวันนี้ อายุครบสิบแปดปี ตอนนาหนุ่ยนาประเพณีกำหนดไว้ มาวันนี้อายุเธอครบสิบแปดปี ตามที่ประเพณีกำหนดไว้ปอข้องอำนวยคือไว้ปอนาย ไงปบชายที่สมหวัง ลูกไม้ทองของพ่อ วันนี้พ่อปลาบปลื้มใจเป็นที่สุดลูกที่ได้อยู่และได้เห็น ได้เป็นประธานในการที่จะ ปฏิบัติตามราชประเพณีของนครสองแคว มาลัยนี้คือมาลัยมหาโชคลาภลูก เมื่อเธอทำพิธีเสี่ยงทายไปตามราชประเพณี คนที่ได้มาลัยนี้เป็นเจ้าของก็ถือว่าเป็นผู้มีมหาโชคลาภ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะลูกกราบถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ อายุมั่นขวัญยืนลูกนะเสด็จแม่ขาลูกขอพระพรด้วยนะคะ ลูกกราบถวายบังคมเจ้าค่ะ ขอให้ได้คนที่ดีลูก เชื่อแม่เถอะลูกเอ้ยคนเราเมื่อทำดีก็ต้องได้ดี เป็นพระมหากรุณาธิคุณเจ้าค่ะ หนูยังไม่รู้ว่ามาลัยนี้ใครจะได้เป็นเจ้าของ โดยกล่าวโดยกระหม่อมขอเดชะ กราบถวายบังคมม่อมพอ อรุณราชพระแม่เจ้าสหพิมลในองค์พระธิดาไม่ต้องพระเจ้าค่ะ มีอะไรในโถเอาเข้ามาดิดิ คือตามที่พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เพื่อให้ข้าพระพุทธเจ้าในโถติดตามพวงมาลัยเมื่อองค์หญิงทรง เสี่ยงทายตามราชประเพณีไปแล้วนั้นเออ ข้ากระหม่อมใครจะขอกราบทูลถามเพื่อทำความเข้าประเทศ ปฏิบัติภาระหน้าที่ให้ถูกต้องปะนั้นเนี่ย เอามีอะไรสงสัยก็ถามเนี่ยเดี๋ยวเก้านาฬิกาก็ต้อง ให้ไหมทองเขาประกอบ พิธีการนั้นสำคัญตรงนี้ คือเมื่อองค์หญิงทรงเสี่ยงทายมาลัยไปแล้วถือว่าใครได้เป็นผู้มีมหาโชคลาภ ก็แล้วแต่ใครจะได้เป็นเจ้าของนะนายโถ แต่ถึงกรณีพอทรงเสี่ยงทายไปแล้วกระหม่อมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแน่นอน ห้ามเปลี่ยนมือซื้อขายโดยเด็ดขาด ใครได้เป็นเจ้าของมาลัยนำมาให้เราเป็นผู้พิจารณาเท่านั้น จะได้แต่งงานได้รับรางวัล แล้วถ้าสมมุติพวงมาลัยนี้พระองค์ยิ่งทรงเสี่ยงทายไปแล้วมันก็ลอยไปด้วยพระบารมีแต่ไปเริ่มบึ้มตรงเด็กหลังกล่อง ซึ่งคนนั้นอายุเก้าสิบเอ่อเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว แกพาหัวไปลำมัน ไปถึงพอพวงมาลัยนี้เขา เขาก็เป็นผู้ที่มีมหาโชคลาภมารับรางวัล ผมไม่ใหญ่แต่งงานคนอายุเกินสามสิบไม่แต่งงาน น้อยกว่ายี่สิบไม่แต่งงาน ยี่สิบถึงสามสิบแต่งเป็นผู้หญิงก็ไม่แต่งเป็นนักบวชก็ไม่แต่งมีครอบครัวแล้วก็ไม่ให้แต่ง ให้รับรางวัลให้รับรางวัลแต่ถ้าคนยี่สิบถึงสามสิบเป็นลูกเจ้าไร่เจ้าหน้าหน้าตาไม่ล้อ แต่เขายังเป็นโสดและปกติในร่างกายทุกอย่างก็แต่งงาน ไอ้ยะละคะ องค์หญิงไม่ต้องรังเกียจครับแต่สมมติว่าคนรูปร่างหน้าตาดำๆมันนี่ร่างดูกว่าหน้าดูดินนี่ โอ้คนเราคุณงามความดีมันอยู่ที่สติปัญญาสามารถค่ะไม่ใช่อยู่ที่รูปร่าง ดูที่ผลขี้กาสีแดงแดงแต่เนื้อในขมมังคุดมันดำแต่เนื้อในอร่อย ไอ้ยะละคะ ไม่ต้องรังเกียจไม่จ้ะ แล้วถ้าสมมติว่าพวงมาลัยนี้องค์หญิงส่งเสียงใต้ไปแล้วแต่ไปเล่นอยู่ในนาเดี๋ยวเราก็มอมนายโตวิ่งตามยังอาจารย์จิตแต่ตึ้งพบกันเสียเองอ่ะ นายโตอายุเท่าไหร่ยี่สิบเก้าครับ แต่งงานแล้วยัง ยังไม่แต่งที่ก็ถือว่านายโถเป็นผู้มีโชคลาภได้แต่งงานกับลูกเรา เป็นเจ้าบ่าว ไอ้นั่นเนี่ยแต่อีกวังอยู่ตรงนั้นแหละ ดูโซ่ของมันนี่ คนขายเบอร์เองทุกเบอร์เองลุยดูโซ่ ตรงยิงไม่ต้องรังเกียจแต่กับตัดสมุทรกลางกระหม่อมไปได้พวงมาลัยก็จริงๆ <laughs> โถตาโถได้จริงๆนะคะฉันปลื้มใจมาก <laughs> องค์ราชาเห็นหน้ากันอยู่ทุกวันแล้วกูวิ่งตามไอ้ตับข้าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวตึก ดูโตกล้องมันนี่ แล้วแต่บุญแล้วแต่กุศลกัน นั้นนายโถเข้าใจนะครับเราได้พระเจ้าค่ะ นี่แหละกล่าวกับมอมกันแต่ถ้าปันนี้แล้วเออทำได้จบสิ้นทีเดี๋ยวมันใกล้เวลาจะทำพิธีแล้ว ถ้าสมมติว่าพวงมาลัยนี่องค์ยิงส่งเสียงได้เว้ย แล้วไปลอยติดอยู่บนยอดไม้ อ้าวแล้วคราวนี้ มันเป็นไปได้ มีผู้ชายเดินทางมาสามคนและอายุอยู่ระหว่างยี่สิบสามสิบแต่เป็นโสดตั้งสามคนเพราะมันแพ้พวกแดงเม็ดแล้วกลับบานเดินตามหลังกันมา ไอ้คนหนึ่งเห็นพวงมาลัยติดอยู่บนยอดไม้ไม่รู้พวงมาลัยได้แปลกๆไอ้คนหนึ่งปีนขึ้นเอาแต่มามีขึ้นไม่รอดไม้ปลอก อีกคนหนึ่งมีผ้าเข้ามาให้เพื่อนยืมดำปลอก คนหนึ่งเห็นคนหนึ่งให้ผ้าเข้ามาคนหนึ่งขึ้น พวงมาลัยนี้ได้ก็ ถามเก้ารูปเก้าแบบนี่พอดีลงทะเบียนเรียนรามอยู่ต้องสามคนเหมือนกันเลยแหละ คือในแง่ของกฎหมายที่ได้ก็อย่างนี้ คือเราตั้งกฎกติกาง่ายๆในโถ บุคคลใดได้จับต้องมาลัยนี้เป็นคนแรกนั่นคือเจ้าของมาลัย อ๋อคือคนที่ได้จับต้องนั้นคนแรกเป็นเจ้าของมาลัย เนี่ยถ้าไม่เก่าก็มองคิดถึงวรรณกรรมขึ้นมาเรื่อง วรรณกรรมอะไรเลยคะ เนี่ยของแต่แรกนี่ไม่ควรที่ตัดออกแต่เราตามหลักสูตรนั้น มันเรื่องปลาไฟมันนี่นี่ควรที่เด็กได้เรียน อะไรนะนายโถวรรณกรรมนะเนี่ยเรื่องปลาไฟมันนี่ สอนให้ลูกลูกกตัญญู รู้กตัญญูยังไงนายโถ สุสาครอายุสามขวบมากินเลยขี่มานินมังกรตามมาพอ อายุสามขวบก็ดับขี่มามาจากเกาะนู้น ออกมาจากเกาะไหนคะเกาะสมุยนู่นเลย แล้วไปเล่มไหนเล่า สุดสาครมาจากเกาะสมุย เกาะแก้วพิสดาร เออเกาะแก้วพิสดารนะว่าคนแรมกันนะครับแต่กล่าวก็มอมเรียน